สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆวันที่ฝนตกน่าจะทั้งวันวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะทำแกงอ่อม อันนี้ฟักก็ได้มาจากของไอ้ที่ไปเยี่ยม ไอ้ทุ่งนาน้องชายก็เลยได้ลูกฟักมา ส่วนผัก ส่วนผักนี่ผักข้างบ้านค่ะ อันนี้จะอ่อมใส่ผักชีลาว แล้วก็อันนี้ ใบแมงลัก วันนี้พาชมเพราะอะไรเพราะว่า ทำกับข้าว ประโยชน์ดีของการที่เราปลูกผักกินเองเนี่ยแล้วก็หยิบจับมาทำเนี่ยอย่างเนี้ยทำแกงอ่อมได้เลย อย่างตะไคร้เราก็ปลูกไว้ ตะไคร้พริกเงี้ย เราก็ไม่ได้ จะมีก็แต่เนื้อสัตว์ นี่ค่ะ ที่เรา ซื้อ ส่วนเป็นผักเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ประหยัดไป นี่ค่ะ ฟักลูกใหญ่มากอันนี้เนี่ยที่ได้มาค่ะเป็นลูกฟัก ลูกใหญ่มากเลย เราว่าจะเอา เราว่าจะปลูกอยู่มันใช้เนื้อที่เยอะฟัก อันนี้ไข่เป็ดจะให้มา ดูเครือ วันนี้อยู่บน ครัว ที่แบบว่าลงไปข้างล่างไม่ได้ฝนตก อันนี้ผักที่กล้าไว้บนชั้น ชั้นกล้าผัก นี่ค่ะ ฝนตกอันนี้ สลัดค่ะ ยังไม่ขยายออกแล้วก็มีตังฉาย ในกระถางก็จะเป็น กระหล่ำปีค่ะ ตรงโน้นมะเขือกำลังงามเลย อันนี้ผัก ต้นหอมต้นกระเทียม นี่ค่ะสวนครัวเรา สวนครัวข้าง สวนครัวข้างครัวเลยนะคะสวนผักข้างครัวเลยนี่ค่ะ ผักชีฝรั่ง นะ นี่ค่ะ งามมากๆเลย วันนี้ฝนตกค่ะเดี๋ยวขอเวลาไป ทำกับข้าวก่อนนะคะสั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ